มาดูคำถามนะครับที่เป็นลักษณะของอนุกรมนะครับ ตัวเลขนะครับในคำถามเนี่ยเขาจะเรียงมาให้เราก็คือมีเลขหกเลขเก้าเลขสิบสี่ ยี่สิบเอ็ด สามสิบสอง สี่สิบห้า A และแปดสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ในคำถามเนี่ยเขาจะถามเราว่าจงหาค่าของ A นะครับจงหาค่าของ A ในเบื้องต้นเลยเราก็ต้องต้องมองว่าเอ๊ะลำดับที่เป็นอนุกรมแบบนี้ครับมีเลขเรียงกันแบบนี้มันต้องมีความสัมพันธ์กันอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนแล้วก็ลองมาหาดูว่าเอ๊ะจากหกมาเก้าเนี่ยสัมพันธ์อย่างไรปรากฏว่ามันเพิ่มขึ้นสาม นะครับมันเพิ่มขึ้นสามจากหกมาเก้าเพิ่มขึ้นสามหรือบวกสามนั่นเองจากเก้ามาสิบสี่เพิ่มขึ้นห้าหรือบวกห้านะครับจากสิบสี่มายี่สิบเอ็ดคือเพิ่มขึ้นเจ็ดหรือบวกเจ็ดนั่นเองจากยี่สิบเอ็ดมาสามสิบสองคือเพิ่มขึ้นสิบเอ็ด นะครับจากสามสิบสองมาสี่สิบห้าคือเพิ่มขึ้นสิบสาม โอเคคราวนี้ เราก็ หยุดที่ตรงนี้ก่อนนะครับหยุดที่ตรงนี้ก่อนแล้วก็มาดูว่าเอ๊ะ ไอชุดเลขตรงเนี้ยที่เพราะว่าเราต่อไปเราจะหาว่าจากสี่สิบห้ามา A เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ใช่ไหมครับเราหยุดที่ตรงนี้ก่อนแล้วเราเรามาดูนะครับว่าเอ๊ะ สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสามเนี่ยมันเป็นชุดตัวเลขที่ที่เป็นเลขอะไรครับ หลายๆครั้งนะบางคนก็จะมองว่าเฮ้ยมันเป็นเลขคี่หรือเปล่า สาม ห้า เจ็ดเฮ้ยเลขเก้าทำไมหายไปไหนอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็จึงอาจจะ ข้อนี้ความสัมพันธ์เป็น ต่างกันเป็นที่เลขคี่หรือเปล่าเงี้ยอาจจะไม่มันไม่ใช่นะครับลองดูดีๆนะครับว่าเลขเก้าไม่มีเพราะเลขเก้ามันไม่ใช่ชุดตัวเลขของเขานะครับเป็นเพราะอะไรลองดูครับสาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสามเนี่ยมันคือทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะหมดเลยจริงๆมีสองอีกตัวหนึ่งนะครับแต่เราไม่ได้เริ่มต้นที่สองเราเริ่มต้นที่สามนะครับจริงๆสองก็เป็นจำนวนเฉพาะนะครับจำนวนเฉพาะก็คือจำนวนที่มีแค่ตัวมันเองกับหนึ่งเนี่ยที่หารได้ลงตัวนะครับก็จะมีเลขสามเลขห้าเลขเจ็ดเลขสิบเอ็ดเลขสิบสามคือเป็นจำนวนเฉพาะที่เรียงจากน้อยไปมากเป๊ะเลยนะครับคราวนี้ ถ้าเราอยากรู้ว่าเอ๊ะมันใช่จำนวนเฉพาะในการห่างกันของชุดอนุกรมนี้หรือเปล่าแล้วก็ดูว่าเอ๊ะจำนวนเฉพาะตัวต่อไปของสิบสามจากหลังจากสิบสามเนี่ยคือเลขอะไรก็คือสิบเจ็ดหลังจากสิบเจ็ดก็คือสิบเก้านะครับก็คือตัวต่อไปสองตัวเนี้ยคือสิบเจ็ดกับสิบเก้าเราก็ลองเอาเราไปแทนค่าดูว่ามันทำให้ได้จบที่แปดสิบเอ็ดจริงไหมนะครับก็จากตรงนี้สี่สิบห้าครับที่โจทย์ให้มาสี่สิบห้าไป A เนี่ยถ้าเกิดมันห่างกันระยะห่างกันเป็นเพิ่มขึ้นโดยใช้การเพิ่มแบบจำนวนเฉพาะหมดแสดงว่ามันต้องเพิ่มสิบเจ็ดเราเอาสี่สิบห้าบวกสิบเจ็ดสิได้เท่าไหร่ปรากฏว่าได้หกสิบสอง สมมติถ้า A เป็นหกสิบสองบวกกับสิบเก้าล่ะจะเป็นแปดสิบเอ็ดไหมปรากฏว่าหกสิบสองบวกสิบเก้าเป็นแปดสิบเอ็ดนะครับเพราะฉะนั้น แสดงว่าการเพิ่มขึ้นของอนุกรมนี้เป็นลักษณะ เพิ่มขึ้นด้วยชุดตัวเลขที่เป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นคำถามที่ถามว่า A คือเลขอะไร A ก็คือเลขหกสิบสองนั่นเองนะครับก็ไม่ยากนะครับค่อยๆทำความเข้าใจไปทีละเรื่องทีละเรื่องคณิตศาสตร์ก็จะเชื่อมโยงกันทำให้เราเข้าใจคณิตศาสตร์ได้มากขึ้นเองนะครับสวัสดีครับ